สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิตติมา วิลามาศ รหัสนักศึกษา 1810217300042 ค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์งบกระแสเงินสดนะคะ วิเคราะห์งบกระแสเงินสด <coughs> วิเคราะห์คุณภาพกำไร กำไรสุทธิของกิจการประจำปีนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ กำไรในงบขาดทุนมียอด 315 ล้านบาท แต่สามารถทำให้เงินสดไหลเข้ามาได้ถึง 1,251 ล้านบาท ส่วนใหญ่เงินที่ไหลเข้ามา ในกิจการนั้นมาจากยอดค่าเสื่อมราคา ส่วนแบ่งขาดทุนจากกิจการร่วมค้า และต้นทุนทางการเงินตามลำดับค่ะ ค่ะ วิเคราะห์งบกระแสเงินสดนะคะ กิจกรรมดำเนินงาน เนื่องจาก กิจการมีการลงทุนสินทรัพย์ มามากกำไรจากการดำเนินงานของเงินสดจึงอยู่ที่ 1,078 ล้านบาท กระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาของค่าเสื่อมราคามีเยอะที่สุดในกิจการ เนื่องจาก กิจการได้ลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นส่วนของการจัดหาเงินเป็นจำนวนมาก เช่น เครื่องจักรอุปกรณ์ เพื่อการก่อสร้างและขยายโรงงาน <coughs> ค่ะ ปีเก่าอีก 4.76% คิดเป็นมูลค่า 309 ล้านบาท มูลค่าที่ดินอาคารและอุปกรณ์รวมอยู่ที่ 6,809 ล้านบาทค่ะ ค่ะ ซึ่งมูลค่านี้ยังไม่รวมถึงสินทรัพย์อื่นๆนะคะ ที่มีค่าเสื่อมราคา ตามมาอีก จึงไม่แปลกว่าค่าเสื่อมราคาในงบกระแสเงินสดของกิจการดำเนินงาน จะมีมูลค่าสูงถึง 522 ล้านบาท และมากกว่ากำไรสุทธิของบัญชี เนื่องมาจากค่าเสื่อมราคา ซึ่งเป็นยอดค่าใช้จ่าย ในงบกำไรขาดทุน แต่ไม่ได้จ่ายเงินส่วนนี้ออกไปภายนอก ส่วนอีกรายการที่มีมูลค่าหลักร้อยล้านก็คือส่วนแบ่งกำไรขาดทุนจากกิจกรรมร่วมค้า มีมูลค่าถึง 144 ล้านบาท เนื่องมาจากการที่บริษัทชาไทยได้ไปลงทุนร่วมค้ากับบริษัท ในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งคาดว่าจะได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างดี เพราะมีการศึกษาข้อมูล ของการดื่มชาของบุคคลต่างๆ ในประเทศอินโดนีเซีย และศึกษาขยายตลาด มาพอสมควร ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ ช่วงหลังเริ่มมีการเรียกให้ชำระหุ้นเพิ่มเพื่อนำไปเป็นเงินหมุนเวียนในกิจการร่วมค้าที่ประสบปัญหาขาดทุนจากการทำรายการ ส่งเสริมขออภัยค่ะ ส่งเสริมการขายต่างๆ เพื่อเพิ่มช่องทางการขายแต่ยอดขายไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ จึงทำให้บริษัทต้องรับรู้ผลขาดทุนจากกิจการร่วมค้าสูงถึง 114 ล้านบาท การเก็บเงินจากลูกหนี้ ได้ 204 ล้านบาทนะคะ มาจากที่ลูกหนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ถึงกำหนดชำระเงิน แต่ชำระภายในไม่เกิน 3 เดือน ชำระลูกหนี้ส่วนใหญ่เป็นลูกหนี้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการได้แก่ ร้านค้าปลีกที่ทันสมัยนะคะ ร้านค้าส่งและร้านค้าปลีกดั้งเดิมที่เป็น ที่ขายเกี่ยวกับของส่งค่ะ ส่วนเงินที่ไหลออกเป็นจำนวนมากที่สุดของกิจการ ดำเนินงานนะคะ คือเงินที่ไหลออกจาก สินค้าคงเหลือมูลค่า 249 ล้านบาท ณ ที่ ขออภัยค่ะ การที่กิจการจ่ายเงินออก ไป เยอะขนาดนี้ถือเป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มุมมอง สภาพคล่องทางการเงิน คือเนื่องมาจากบริษัทไม่สามารถต่อรองระยะเวลาในการซื้อวัตถุดิบ วัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้ในการผลิต สินค้าได้บริษัทจึงนำเงินสดในกิจการมาจ่าย ส่วน แทนกับ ค่ะต่อจากเมื่อกี้นะคะ ส่วนนี้แทนกับการถ้าบริษัทมีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์บริษัทก็จะไม่นำเงินสดเหล่านั้น มาจมกับสินค้าคงเหลือสูง แบบนี้ บริษัทอาจจะนำเงินส่วนนี้ไปเป็นทุนหมุนเวียนในบริษัท เพื่อให้บริษัทเกิดสภาพคล่องหรืออาจนำเงินสดไปลงทุนระยะเวลาสั้นเพื่อเก็งกำไรค่ะ แต่ถ้ากิจการมีการต่อรองกับเจ้าหนี้ต่ออาคารอุปกรณ์ <coughs> แต่ถ้ากิจการมีการต่อรองกับเจ้าหนี้ค่าอาคารอุปกรณ์หรือสินทรัพย์อื่น ให้มีเวลาออกไปอีก กิจการจะสามารถนำเงินส่วนที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระไปลงทุนระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรได้ รายการต่อมาที่เป็นการจ่ายเงินสูงรองลงมาคือเงินลงทุนในกิจการร่วมค้า เป็นผลต่อเนื่องมาจากในปี นี้มีการเรียกชำระค่าหุ้นเพิ่ม 121 ล้านบาท <coughs> เพราะกิจการร่วมค้ามีการขาดทุน หากดูจากยอดงบ 2 ปีที่ผ่านมา กิจการร่วมค้าประสบผลขาดทุน 2 ปีติดต่อกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ กิจการ ชาไทยควรหาข้อแก้ไข ร่วมกับกิจการนิติบุคคลนะคะ ที่ทำการร่วมค้า เพื่อลดผลขาดทุนดังกล่าว และเปลี่ยนแปลงเป็นกำไร และหาทางแก้ไข <coughs> และหาทางออกให้มั่นคงในอนาคต และพร้อมรับมือกับตลาดชาในประเทศอินโดนีเซีย ค่ะ หากยอดขายไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้นะคะ รายการที่กิจการได้นำเงินสดไปจ่ายเพื่อซื้อสินทรัพย์ไม่มีตัวตนถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นกิจการจะได้สิทธิ์ ในเครื่องหมายการค้าหรือสูตรการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์ เฉพาะของบริษัทเองทำให้ผู้บริโภคได้สัมผัสน้ำผลไม้ที่ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นในประเทศ การที่มีเครื่องหมายการค้าซื้อมาจากต่างประเทศจะทำให้กิจการโดดเด่น ทั้งในรสชาติและแบรนด์ที่เป็น แบรนด์ของต่างประเทศค่ะ วิเคราะห์งบกระแสเงินสดนะคะ จากกิจกรรมจัดหาเงินค่ะ จากการวิเคราะห์ข้างต้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเงินไหลออกจากกิจการจัดหาเงินมูลค่าสูงถึง 699 ล้านบาทนะคะ โดยเงินส่วนที่ไหลมากที่สุดมาจาก การจ่ายเพื่อชำระกู้ยืมจากบุคคลภายนอกและสถาบันการเงิน มีทั้งในส่วนที่เป็นเงินกู้ระยะสั้นและเงินกู้ระยะยาว และเป็นส่วนที่มีหลักประกันกับส่วนที่ไม่มีหลักประกัน กิจการชาไทยมีการจำหน่ายชำระ เงินกู้มูลค่า 998 ล้านบาท จะส่งผลดีคือกิจการชาไทยจะไม่ต้องรับภาระดอกเบี้ยเงินกู้ของส่วนนี้อีกต่อไป แต่หากเราดูในงบการเงิน และจะเห็นได้ว่าในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนมีมูลค่า 1,573 ล้านบาท แต่ในส่วนของหนี้สินหมุนเวียนกลับมีมูลค่า 1,773 ล้านบาท จากยอดรวมของทั้งสองรายการแสดงให้เห็นว่ากิจการชาไทยประสบปัญหาขาดสภาพคล่องการเงิน เนื่องจากสินทรัพย์หมุนเวียน มีไม่พอที่จะ จ่ายหนี้สินหมุนเวียนส่วนหนึ่ง เพราะกิจการนำเงิน ไปจ่ายเงินกู้ เยอะแต่เงินกู้ เพิ่มเพียงแค่ 372 ล้านบาท อาจจะเป็นเรื่องดีนะคะที่บริษัทไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยในจำนวนมาก แต่ผลเสียคือ การที่เงินสดของกิจการขาดสภาพคล่อง จะทำให้เงินสดในการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น หากในปี ที่กิจการยังไม่มีการวางแผน และแก้ไขปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินของกิจการชาไทย อาจมีปัญหาด้านอื่นๆตามมา เช่น บริษัทจะต้องเสีย แบงค์เพื่อทำเงินมาเพื่อกู้เงินนำเงินมาใช้ ระยะสั้นค่ะ ค่ะ ก็จบสำหรับเรื่อง วิเคราะห์งบกระแสเงินสดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ